คตรงที่เราโชว์3รอบเนาะ แทบเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์ไม่เหมือนกันสักรอบสักรอบเลยมีวันสุดท้ายเนี่ยแหละที่เล่นหนักที่สุดคือแกล้งว่าเปรมเข้าโรงพยาบาลใช่แบบป่วยไม่ได้ขึ้นเวทีแล้วประเด็นคือเราก็แบบ ตอนแรกเราก็สงสัยว่าเอ้ยใช่เปล่าเซอร์ไพรส์เปล่าอะไรเงี้ยแต่พอที่เพลงที่มันต้องร้องคู่อย่างเงี้ย
หายไปเลย
เขาดันไม่โผล่มาจริงๆใช่แล้วแบบพิธีกรเขาก็บอกว่าเอ้ยเปรมป่วยไม่สามารถมางานได้นะอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็เลยสงสัยจะจริงแล้วแหละใช่ ก็ แล้วก็เซอร์ไพรส์ต่อไปก็คือเอากล่องของขวัญมาก็คิดว่าเหมือนปีที่แล้วอยู่ในกล่องโอ้กะเลยเคาะกล่องด้วยก๊อกก๊อกก๊อก
เปล่า
โอ้มามีแต่ลูกโป่ง ก็เลยเออสงสัยไม่ใช่อีกอะก็เซอร์ไพรส์อีกถือเค้กเดินออกมาหลายหลายเซอร์ไพรส์ไม่รู้จะเอาอะไรจากบุญนักหนา
แปลว่าการเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ก็คือถือว่าประสบความสำเร็จใช่ไหม
สวรรค์เลยครับเพราะว่าโอ้คิดแผนมาดีแล้วก็วางแผนกับทีมงานมาดีรวมถึง
เออครับเลย ใช่
acting ของคนส่วนรวมนะครับที่อยู่ด้วยกันคือทุกคนไปเป็นทางเดียวกัน
ใช่ใช่ใช่ ทีมงานไทยทีมงานทางญี่ปุ่นคือแบบเขาจริงจังกันมากเลยนะเขาเข้ามา
ญี่ปุ่น เขาแบบโอ้แบบเขา
เขาเข้ามาพูดแบบจริงจังเลยอะ
ตอนแรกก่อนที่จะไปญี่ปุ่นเนี่ยนะตอนที่อยู่ไทยตอนที่ประชุมกันอยู่เขาบอกว่าทีมงานญี่ปุ่นบอกจะจ้างรถพยาบาลมาให้เลย มาหน้างานเลย
ลงทุนมาก
ใช่ผมว่าเฮ้ยเอาจริงเหรอพี่เอาจริงสิไม่งั้นเขาไม่เชื่อ
แล้ว